สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Pak studio เหมือนเดิม แน่นอนครับพล็อตมาเต็มขนาดนี้เราไม่ได้มารีวิวไอ้นี่อีกแล้วนะ ในที่สุดของที่เรารอมันก็มาแล้วนะครับผม มาเรียบร้อย แล้วถามว่ามันคืออะไร นี่คือ พาสปอร์ต SPY Family ที่เพิ่งประกาศรางวัลไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม อ่าแน่นอนครับ ผมใช้ดวงทั้งปีนี้ไปหมดแล้วในการจับรางวัลครั้งนี้ <laughs> เนี่ยครับ ถ้าทางสยามส่งมาเขาก็จะใส่ซองแบบนี้มานะครับผม ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาแกะกันดีกว่า อ่า นี่ครับผม แกะออกมาก็จะเป็นห่อพลาสติก เอ้ย ห่อกันกระแทกมาแบบนี้นะผม ห่อมาแน่นมากเลยนะ น่าจะมีพลาสติกใสแบบ แบบที่เหมือนอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับผม ใส่กั้นตัวพาสปอร์ตเอาไว้ ครับ ในกิจกรรมนี้นะครับผม พาสปอร์ตนี้มีทั้งหมด สามร้อย ชิ้น นะครับผม ในประเทศ กติกติกาการส่งของเขานั่นก็คือให้เราถ่ายรูปโปสการ์ด สี่ ห้า หก นะครับผม ถ่ายไปแล้วเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็ให้กรอกข้อมูลลงไปในทาง หน้าเว็บเพจของเขาแล้วก็ส่งไป และทางนั้นเขาจะทำการจับฉลากขึ้นมา แล้วก็จะประกาศผลอีกทีก็วันเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สิบห้า มิถุนาประกาศ แล้วก็ให้ส่ง ให้ส่งผู้ ที่ยืนยันสิทธิ์การ ยืนยืนยันสิทธิ์นะครับผม โดยการส่งโปสการ์ด สี่ ห้า หก นี้ไปทางสำนักพิมพ์ ยุ่งมันก็ยุ่งยากนิดหน่อยแต่ก็ไม่ไม่เป็นไรผมที่จริงผมเกือบลืมส่งมาแล้วเหมือนกันแหละไอ้โปสการ์ดอะผมเพิ่งมาอ่านอีกทีว่าเอ้าต้องส่งโปสการ์ดด้วยเหรอ อ่า แล้วก็หลังจากส่งโปสการ์ดเสร็จเขาก็จะส่งตัวอ่า อ่าพาสปอร์ตนี้กลับมาให้นะครับผม บอกได้เลยครับว่าตอนที่ประกาศชื่อมาแล้วเห็นชื่อตัวเองในตอนนั้นแบบ หัวใจจะวายเลยครับผม ซึ่งตอนนี้ราคาตัวพาสปอร์ตตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่เสนอราคานะ สามพัน บาทมั้งครับ สามพัน บาท แต่ว่าเคยเห็นแบบ สูงสุดเลยนะผม ห้าพัน ห้าพัน บาท ตัดไปตอนเราแกะเสร็จแล้วเลยดีดีกว่า เอาละครับพอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะมีโปสการ์ดที่เราส่งไปเมื่อรอบเอ่อยืนยันสิทธิ์นะ แล้วก็มีเป็น มีเป็น มีเป็นตัวพาสปอร์ตอยู่ข้างในนะ แล้วก็เขาจะใส่ไอ้พลาสติกใสแบบนี้มาเหมือนกับไอ้ของปกพิเศษเลย ปึ๊บ อ่ะเอาโปสการ์ดออกมาก่อน โปสการ์ดที่ส่งไป นี่เลย โอ้ย พาสปอร์ตเฮ้ย บอกทีว่าเป็นมันเป็นแค่ซอง เฮ้ยเป็นเส้นตรงนี้ขอให้เป็นซองเถอะขอร้องขอให้เป็นซองนี่ครับผมหน้าตาตัวพาสปอร์ตที่ทางกิจกรรมครั้งนี้ที่เขาจัดมา อันนี้ข้างหน้า อันนี้ข้างหลัง เดี๋ยวเราถ่าย insert ให้ดูเหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องห่วงเรามี insert แน่นอน งั้นก่อนอื่นเรามาแกะกันก่อน โอ้ย ไม่นึกเลยว่าเราจะได้เขา อ่ามันเป็นแค่ซอง มันเป็นแค่หน้าซองครับทุกคนเรารอดตายแล้ว ว้าวสวย สวยมาก นี่เลยครับผม ตัว พาสปอร์ตกระดาษเขาจะเป็นกระดาษแบบด้านๆนะครับผมด้านๆเงา ออกเงานิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ สกรีน พิมพ์แบบให้มันนูนๆออกมานะครับเห็นไหม ซึ่งกระดาษนี้อาจจะสกปรกง่ายนะครับผมต้องเก็บรักษาดีๆหน่อยนะ อันนี้เป็นข้างหลังนะไม่มีอะไรมากนะครับผม สงสัยต้องหาถุงมือมาใส่แล้วมั้งอ่าอันนี้เป็นบาร์โค้ด สวยงามสวยงาม แล้วก็เปิดมาข้างใน เปิดมือเดียวลำบากอะ ปั๊บโอ๊ยอันนี้หน้าสุดท้ายเลยเรามาดูนะเรามาดูหน้าแรกก่อน หน้าแรกก็จะเป็น ประวัติของคุณลอยนะครับผมแล้วก็ขีดดำหมดเลยจะรู้อะไรมั้งเนี่ย นี่นะครับผมโอ้ แล้วก็มีประเทศไทยตรงนี้ ส่วนสูงน้ำหนักอะไรก็ไม่บอก ปั๊บ อันนี้ก็เป็นกระดาษแบบปกตินะผมมีทั้งหมดอยู่ ดูแป๊บนะครับมีทั้งหมดหกหน้านะ อันนี้หน้าสองก็จะเป็นแบบนี้ หน้าที่สามกับสี่ จะเป็นคุณยอนกับน้องอาเนียนะครับผมโอ้โหสวยงาม ครับ อันนี้ก็จะเป็นของคุณลอยทีนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น คำพูดหรืออะไรของอาจารย์สักอย่างเนี่ยนะครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันถ้าใครรู้ก็พิมพ์บอกมาหน่อยนะครับผมว่ามันแปลว่าอะไรผมไม่รู้ อ่ะอันนี้ปึ๊บแล้วก็เป็นรูปน้องอาเนียพร้อมลายเซ็น อันนี้เดี๋ยวผมดูแป๊บนะว่าเป็นแบบสกรีนหรือเปล่า อ่าใช่ครับผมเป็นแบบสกรีนมานะครับ เอ้ยเป็นแบบที่พิมพ์ลงมาเลยนะไม่ใช่แบบที่เขียนสดนะครับผม อ่าปุ๊บ โอ้โห ครบคอลเลกชัน น้ำตาจะไหล โอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยนะเนี่ย โอเคนะครับผมนี่ก็น่าจะเป็นคลิป ทั้งหมดในวันนี้นะครับช่วยกดไลค์และกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมและคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอดูกันนะครับ